ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง มหาเฮงพาม่วนเนาะครับเนาะเอามื้อนี้แอดมินเดินทางไปวัดปู่ สี่สิบ เนาะครับเนาะ ไปขอแนวทาง โค้งสุดท้ายครับผมเนาะที่สำคัญ ปู่ เน้นมาให้แล้วเด้อครับเด้อ สำหรับล่างกับบนเนาะครับ ที่สำคัญจะพลาด ปู่สิเน้นให้วันที่ สิบเจ็ด วงกลมเม็ดเดียวเท่านั้น แต่ว่าปู่ให้ทางช่องมา แล้วเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปรับชมนำกัน เนาะพี่น้อง วิเคราะห์พิจารณานำกันสำหรับตัวเลขที่ปู่เพิ่นให้มาครับผม ล่างบ่
แม่น
มาข้างบนข้างล่างเจ้าเนี่ยปู่
แปดเด่นบนเด่นล่าง
อืม
อื ม เด่นบนเด่นล่างนะคะแปด
ก็คืออ่าตัวเน้นๆก็คือแปดเจ็ด แปดเก้าแปดหก เนาะพี่น้องเด้อพิจารณาเบิ่ง ปู่เพิ่นวงกลมให้จับคู่ให้แล้วเนาะ เป็นแนวทางฝากกันสำหรับปู่สี่สิบวันนี้ บ้านได้เคยพลาดตะเกียได้พี่น้องได้เข้าตลอดเนาะ
อืม เอาที่แรกก็ศูนย์สามบ่มาเอง
ครับ ศูนย์สามก็เข้า
อืม
วันนี้ก็นี่นะพิจารณาเบิ่งมักชอบ ได้มาตรงกันเนาะ
เออ
หรือว่าตามปู่เพิ่นอยู่แล้วเนาะ ก็คือมีซ้ำนี่ บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อ อืม คือตรงๆเลยนะปู่เนาะ
ถ้าออกนี่ออก
บนบนเนี่ยตรงๆแต่ว่าล่างกลับนำ
โอ้ล่างกลับจักหน่อย
เมื่อกี้นี่ศูนย์สามมันตรงที่ปู่แม่นบ่มืด
อ
เมื่อกี้นี่
ศูนย์สามมันออกตัวกลับตัว
ืม อ่ามันออกตัวกลับ
งวดที่สามสิบแปดออกตัวกลับ
มาเอารถนึงแล้ว
ครับผม
เอาไปไว้ใส่
แม่นบ่
มัน
เมื่อกี้ว่ามัน
ตรง
อ่า
ศูนย์สาม
ตรงมาสามสิบเจ็ดงวดงวดที่สามสิบแปดออกตัว
ศูนย์สามมันต้องออกสามศูนย์
บ่โทรซื้อลังใหญ่เลยบ่โทรซื้อขวดใหญ่เลย
กลับ ศูนย์สามแปดสาม
ครับผม
มาเอาอยู่นี่รถนึงเลย
แต่บนนี่คือตรงเนาะปู่เนาะ
ถ้ามามาตรงบ่ปู่
นั่น
มื้อเช้านี่
แต่ว่าล่างนะครับ
บนบน ตรงตรงบน
บ่อันมันเบิดรถนั่นสิไปเอาหันละบัด
บนไม่ต้องกลับ
อืม
แปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ด
อืม
ปีหกสี่ถึงหกห้ายังไม่ยังไม่กลับยังไม่หลุด
แม่ว่าสิไปเบิ่งสิได้บ่นะหมายความว่า สิไปลองมึง
ตั้งแต่ปีหกสี่มา
นั่นสูตรนี้
ยังบ่ได้หลุด
สูตรบนเนาะปู่
สูตรบนสูตรบน
แดงไปบ่ได้มันรู้จัก
อืม
ตั้งปีหกสี่มาบ่ทันได้หลุดจักเที่ย
มันแม่นเอาแต่ตัวตรงๆสิล่ะ
ครับผม อืมแต่ว่าสามตัวหาจับใส่เอา
ตามตัวจับให้แล้ว
ฮะ
ฮะ
อันนั้น
สามตัวก็จับให้แล้ว
จับให้แล้วมาให้
อืม โอ
อันนี้
อื้ ม
อันนี้ตัวตรงๆ
เอาสะ
สันยังแม่ก็คืออยู่วัด
อืมเอาสามมาใส่หลัก
หกคนคือว่าจ้า
หลักร้อย
หลักร้อยเนาะ
นี่มันจะเป็นหก
ครับ
แปด หลักสิบ งวดที่สามสิบสาม หน่วย หน่วยบนงวดที่ยี่สิบเจ็ด
มันบ่ซื้อตู้น้อยตั้งหันมันสิพอดี
สองกับสาม ร้อยหลักร้อยงวดที่ยี่สิบเก้า
อืม
พันเดียวมันก็มี
อืมปูทำสถิติไว้ให้เบิด
อืม
พี่น้อง เอฟ ซี แต่ผู้ติดตาม ปู่สี่ศูนย์
เอามาประกอบกันนะ
ค่ะ เอาประกอบกัน
หลักสิบแปดเม็ดเดียว
ใจละเกือบเคยดิ
นี่สูตรเต็ม มันจะเป็นสามสิบคู่บน
มันใส่มันบ่ทันใจ
ไม่ต้องกลับ
ครับผม
อืม
ไม่ใส่เลย
งวดที่ยี่สิบเจ็ด สถิติยี่สิบหกงวดรวด
อืม
หลักสิบ แปดนี่เป็นงวดที่สามสิบสาม
อ่าบุญ
ครับผม
ลืมแล้วว่าลืมหลายเที่ยว
มาหลายตัวนี่ปู
อันนี้หลักน้อยเฮาเฮาบ่ตัดเน้นนะ
ส่วนมาก
เมื่อนั้นเอามาออกมาเอาคุณ
เฮาเอาแต่แปดมาจับเลยนี่
ตั้ง
มันจะเป็นห้าหก
โอ้ยถึงบ่มีคนถึงบ่อยู่เฮียน้
โอ เอาแปดมาจับใส่คู่
โอ้ยมันบ่แล้วปานนั้น
นี่จะเป็นจังซี่
โอ้ครับผมเข้าใจแล้วบาดนี้
สี่ห้าหก
เอาอยู่บนสักวันมันสิมา
เจ็ดเก้านี่ เฮาเอาแต่ตัวเดียวเน้นตัวเดียว
ไป
อืม
ไปไป
งวดที่สามสิบสามอันนี้สถิติงวดที่ยี่สิบเจ็ด
ครับผม
หลักร้อยงวดที่ยี่สิบเก้า
อืม
มันจะออกตรงๆเสร็จละ เห็นว่ามันเข้าดีเลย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 นำมาลงให้
โอ้ เลขตาม ครับผม
อืม
โอ้หลักร้อยคือคือมีสองกับสาม เนาะ
แม่น
โอ้แค่นั้นเนาะครับพี่น้องสำหรับเอ่อเลขสามตัวหลักร้อยมีสองกับสาม
เนี่ยเมื่อเบิ่งดนแล้ว
อ
ถ่ายมันผ่าน
ืม
ยี่สิบงวดไปกัน เสร็จนะ
โอ้ปูเฮ็ดมาโดนแล้วสอบมาโดนแล้ว
เอามาโดนแล้วเขา
อ่า
อ่า
ดีดี
คือสถิติมันเข้าดีปูก็เลยเอา
เฮาเนี่ยบ่เอาลงไป
อ่าให้
อืม
เอฟ ซี เฮา พิจารณาเมือง
ครับผม
เฮาเอามาให้พิจารณาเบิ่ง
ค่ะ
สถิติรวมทั้งหมดนี้จะอยู่ที่งวดที่ยี่สิบเจ็ด
อ่า
ครับผม
สถิติรวม
อันนี้ อันนี้หลักสิบนี่
อืม
งวดที่สามสิบสามแม่น
เข้าตลอด
ครับ
อืม
หลักสิบแปดเม็ดเดียวนี่งวดที่สามสิบสาม
ค่ะ
อันนี้ทั้งหมดนี่ งวดที่ยี่สิบเจ็ดยังไม่ได้นี่
ครับผม
หลักร้อยงวดที่ยี่สิบเก้า
อืม
งวดหนึ่งหาเก้ากะเด่นหนึ่งตัวเดียว
ครับ
งวดที่ผ่านมาเด่นสามตัวเดียว
อ่า
งวดนี้ก็จะ บ่เลยบ่เด่นตัวเดียวมันมีสองตัวนึง
เด่นสองกับสาม
อืมเอาเต็มสูตรได้นะ
ครับผม
ให้ไปเต็มสูตรแต่เฮาถึงมัดกับมัดตัวนี้
อืม
อ
มันอยากเด่นสามืใช่ไหม
ม
แต่ว่าเฮากันมันมีสองตัวนึงเอาสองตัวใส่เลย
ครับ
ค่ะ
สองตัวมาตัว หลักร้อยนะงวดที่ยี่สิบเก้า
อืม
ครับผม
ถ้ามันเดินต่อมันจะเป็นของเฮานี่ล่ะ
โอ้ก็ <laughs> ขั้นตอนนี้ก็คือตัวนี้เท่านั้น
<laughs> ตัวนี้เท่านั้น
อืมเอาพิจารณาเบิ่งนะพี่น้องเด้อปูเพิ่นเน้นให้และล่ะเนาะ
อ่า
ฟังเอา
แต่ว่าล่างปีหกสี่ถึงหกห้ากับว่าท่านนี่ดุดตัวนี้กับว่าท่านนี่ดุด ปีหกสี่ถึงหกห้าตัวนี้ว่าท่านดุด
อืม
ก็ง่ายๆตัวนี้ศูนย์กับแปดมาตัวหนึ่งงวดที่สามสิบเก้า
ศูนย์แปดมาอีกตัวนี้ลืมเมือง
ศูนย์กับแปด
<laughs> ลืมเมืองเลขกัน เลขล่างปู
เลขล่าง อันนี้ ก็เดินดีเพราะท่านได้หลุด
ค่ะ อืม
ปีหกสี่ถึงหกห้ายังไม่หลุดมันจะมีอยู่หกคู
เอาเบิ่งใส่กัน
มันเมื่อเข้ามาเทียบกันมันจะมีอยู่สองคูณมาแปดสี่แปดห้าพร้อมตัวกลับ
เดี๋ยวหน้าเบิ่ง แปดสี่นี่ติดอยู่ทุกสูตรเนาะปู่
แม่น
อืมมีศูนย์กับแปดเนาะสำหรับล่างเนาะปูเนาะตาปูก็สิเน้นแปดจักหน่อย
อืมเออ
แม่นเน้นเน้นแปด
อ่า เน้นแปด
เน้นที่แปดเม็ดเดียวทั้งบนล่าง
ครับผมโบคันมันรูดก็คือรูดแปดด้วยตัวนี้
แต่ว่าเลขวิ่งมันสี่กับห้า
ฮะ
เลขวิ่งมันสี่กับห้า
วิ่ง
อืม
วิ่ง
เลขวิ่ง
เมื่อก่อนเนี่ยมันสามเม็ดเดียวนะ
ครับผม
นั่นแหละ
อืม
แนวทางวันนี้สี่กับห้า
สี่กับห้า
สำหรับเลขวิ่ง
อืม
อืม
แต่ว่าเขาวิ่งมันก็วิ่งแปดมันเลยบนนี่มันจะเป็นเด่นที่แปดแปดนี่มันสามารถมาได้บโกโกโตมันบ่บัดงวดนี้มันบ่มานะมันมาติดอยู่หลักสิบถ้ามันตรงกับหน่วยมันก็สิเด่นหน่วยจังซี่นะถ้ามันตรงกับหลักสิบมันเด่นสิบ
ครับ
เด่นสิบงวดที่สามสิบสาม
เอาตามนั้นนะพี่น้องเด้อพิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางนำกัน
ตัวนี้ก็บ่ได้ในรถตัวนี้บ่ได้ในรถเมื่อมาเทียบกันแล้วมันสิซ้นกันเมื่อมันมันเด่นแปดสี่แปดห้านี่มันซ้นกัน
ครับผม
ก็ยังมันซ้นกันศูนย์สามแปดสามล่ะ
โอ้คือที่ผ่านมา
แม่น
โอ
มันซ้นกันจังซั่น
้ เพิ่นเน้นให้ศูนย์สามกับแปดสามงวดที่ผ่านมา
งวดก่อนมันซ้นกันสามตัวศูนย์สามแปดสามเก้าสาม
อืม อืมเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันแตกสามตัว
อืม
บ่นี่มันสิซ้นกันจังซี่เลยวงกลมสามตัวเห็นบ่
ครับผม
แม่นเก็บมาเก็บ
อืม
เมื่อเฮาเอาตัวนี้มามาซ้นกันกับสูตรนี้มันสิเด่นอยู่ที่ศูนย์สามแปดสามเก้าสามพร้อมตัวกลับแต่ว่าเฮาเน้นหลักสิบศูนย์กับแปดมันเป็นนี้ขึ้นบน
มาอยู่
ครับ
อืม
ศูนย์กับแปดมันว่าล่ะ
แมน
หั่นล่ะที่มันออกตัวกลับมันเลยเป็นตัวกลับยังบ่ได้เลยเป็นตัวกลับงวดไหนมันเป็นตัวกลับแล้ว
ครับ
อันนี้งวดที่สามสิบแปด
อืม
อื
<laughs>
<laughs>
ม
วันนี้งวดที่เป็นงวดที่สามสิบเก้าเฮ็ดดีดี
อย่า ปูประเทศสถิติไว้อย่างดีแล้วพี่น้องเอ้ย
หรือสิสามเก้าไปฮอต
เอ้อ
<laughs> เฮ็ดดีดี
เออเสียใหญ่แห้งนั่งแห้งหลังอยู่แล้วก็มัก
อืม
เออ
อ
ตัวนั้นเนี่ยืเออ
ม อืม อืม
เอาพิจารณาด่วนด่วนด่วน
มันตัวนี้
ค่ะ
เขาก็เลยถอดตัวนี้
ค่ะ
อ่า
พระพระหัตถ์เพิ่นว่า
อ่ะ
ถอดออกมาให้แนวสั่นถอดรหัสออกมาให้แนวสั่น
อ่า
ถอดไป
เลยถอด
อ่า
แล้วเป็นอ่
มา <laughs> เลยถอดออกเป็น้
โอ
า
้
นี่
คือถอดออกมาให้
ก็จะเบิ่งยากไล่ตา
ถอดออกมาแล้วเอาบาดนี้มึงง่าย
เน้นเน้นเม็ดเดียว
นั่นล่ะ
โอ้ นี่ได้อพี่น้องเอ้ย
ๆออกมาเป็นอันนี้
อ่า ถือสองตัวกับมีแห้งย้อนดอกมาหาแตะสามดอกเนาะ
อ๋อ
มันเล่นเน้นให้แล้ว
ค่ะ
ออกเฉพาะในวงกลมบนอย่างเดียวไม่ต้องกลับมีสามมีสามคู่
โอ้คันผู้ใดงบหน่อยมัก
แมน
ปูกับวงกลมให้แล้ว
ผู้ใดงบหลายก็ซื้อเต็ม
อืม
อ่า
ตาม
เอาชุดเต็มเลย
ตามนี้ นั่นแหละเต็ม
อืม
แต่ว่ามันสิออกแต่อยู่ในวงกลมเท่านั้น
แม่นบน
สำหรับบนนะพี่น้องเด้อเอา
ทุกงวดที่ผ่านมานี่ออกตรงๆพร้อม
ออกตรง
อันนี้มันเป็นล่างมันมาละเฮาก็เลยแยกออกจากบนมาใส่ตัวนี้
โอ้ครับผมเนาะมันตัวเดียวกัน
อันนี้ ตัวนี้มันสามารถไปทั้งบนทั้งล่างได้
ครับ
อืม
แบบก็ยังงวดเจ็ดหนึ่งแปดสามจังซี่นะ แปดสามอยู่ล่าง เจ็ดหนึ่งอยู่บนจังซี่นะ
ค่ะ
มันมันจะเป็นลักษณะเดียวกัน
อ
ก็เลยส้มนี้อาจจะขึ้นมาบนก็ได้แต่ว่ามันบ่ได้เลยออกจากนี่หรอก
ืม
เขาคาดไว้นะ
ครับผม
คาดกันนี่ไว้
อืม เอา
นี่ว่าที่แน่ๆออกได้ในวงกลม
ครับผม โอ้พี่ซ้ำ
มันวันที่สิบเจ็ดจังสิเน้นให้แปดห้าเม็ดเดียว
แปดห้าเนี่ยปูก็เน้นว่าเนี่ยนี่แปดห้านี่ไง
เจ็บเลย
<laughs> วันที่
เน้นเลย
แปดห้าไง
สิบเจ็ดต่างหาก
ปูเน้นเลยวงกบเลยเปลี่ยนไม่เอา
<laughs>
เน้นเลย
เน้นเลยได้ค่ะเนาะ
งานเอาเขียนไม่เขียนไม่เขียนไม่ปู เขียนไม่เลย
<laughs> ล่างนี่วันที่
จะได้ทาย
วันที่สิบสิบเจ็ดจังสิจังสิเน้นให้เม็ดเดียวคือแปดห้า
เม็ดเดียว
โอ้
คือแปดห้านี่ไง
โอ้โอ้จังสิเน้นให้
ได้ยินปะ คือแปดห้าเนี่ยมาเอง
โอ้โอ้คือ แต่ว่าต้องรอวันที่สิบเจ็ด
โอ้
แต่
เท่านั้น
อ่า
ว่าจะเริ่มตัวกลับมันแบบนี้ความ
เอาโอ้ข้างล่าง
อ
แมนื
อืม
ม เอา
เฮาบ่ได้เอาหลักสิบมันเน้นหลักหน่วยมันเน้นนะ
ค่ะ
เฮาเฮาจับเป็น
มันสิตามมาอีกที่ว่าแปดห้าเลยเนาะปู
มัน ไม่ไม่ปักหลักนะ
อืม
ครับผม
งวดนี้บ่ปักหลัก คือแปดสี่ แปดสี่สี่แปดแปดห้าห้าแปดจังซี่นะ มาได้ทั้ง มันมันพลิกไปพลิกมาได้
เอาตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อ ก็คือเน้นล่าง
กันแม่นกันแม่นแน่งอีหลีก็ห้าเม็ดเดียวจังซี่ล่ะ
ครับผม
เฉพาะล่าง
บนนี่แปด
อืม
ล่างนี่ห้า
แม่น
อืม
บัดนี้แปดเด่นทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ
อ่ามาทางบนทางล่าง
แปดเม็ดเดียวนะ มันมันมา ประกบกันกับ
อืม
ส้นในกลางเนาะมีบนพร้อมนี่มา
ครับ อืม ผมมันมา
เฮาบ่ปักหลักนี่เฮาเฮ็ดจังซี่สูตรนี้มันก็บ่ได้ในหลุด เมื่อเฮามาเทียบตัวนี้ตัวนี้ก็กลับได้เด้ตัวนี้ก็กลับ ตัวนี้เด่นที่ศูนย์กับแปด
ครับผมสำหรับล่างเนาะปูเนาะ
ตัวนี้เด่นสี่กับห้า แต่ว่าฟันธงห้าคันแม่นเขาเขาฟันธงนี่เนาะ
ครับ
มาในตัวนี้ก็เจ็ดแปดเก้าก็มาดี มาตัวหนึ่ง นั่นล่ะแปลว่าในนี่ว่าท่านได้หลุด แต่ว่าตัวเน้น ตัวเน้นก็ว่าท่านได้หลุดดอกแต่ว่ามัน เพื่อบ่ประมาทก็ ทั้งหกคู่กลับพร้อม
ครับ อืม เอาตามนั้นเด้อพี่น้องเด้อก็คือ อ่าไผทุนหน่อยงบหน่อยก็คืออยู่ในวงกลมเท่านั้น บ่หลายโตเด้อพี่น้องเด้ออยู่ในวงกลมเท่านั้นเนาะปู
ยังไม่หลุดออกจากวงกลม
เพราะว่ามันซ้ำกันไงบนกับล่าง
ครับผมอ่า
เอาพิจารณามึง
อืมมีซ้ำนั่นล่ะพี่น้อง เอาเอาแขนแขนรถนวลนี่เนาะ อ่าสูตรปูเดินดีบ่เคยพลาดเด้อพี่น้องปูเฮ็ดสถิติไว้อย่างดีพี่น้อง เอาตามนั้นเด้อ อ่ามี แปดหก แปดเจ็ด แปดเก้า บน บ่ต้องกลับ สำหรับล่างกลับไปจักหน่อยเนาะตามที่แอดมินอ่าฟังปูคน
แม่น ล่างไม่ปักหลักมาสิบมาหน่วยได้
ครับผม อืมแต่วันที่สิบเจ็ดตั้งที่เน้นให้วงกลมให้แปดห้าตัวเดียว
แปดห้า
<laughs> ไม่แก่
แต่มื้อนี้เอาซ้ำนี้ซะก่อน
เอาตำหนิแล้วกัน
เอาซ้ำนี้ซะก่อนวันที่สิบเจ็ดตั้งที่เน้นให้แปดห้าเท่านั้น
อ่า เจรณา
เอาตามนั้นได้อครับเด้อ
ค่ะ
เอาขอบคุณหลายๆสำหรับการรับชมรับฟังครับ นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ